สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองคู ตำบลเปาะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาดูสวนคุณยายนะครับ เพิ่นว่าสวนฮ้าง เพิ่นว่าจริงๆ มันไม่ได้ร้างนะครับ ดูด้านนี้นะครับ นี่แตงโมนะครับ แตงโมกับถั่วนะครับ นี่กำลังใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสวนกัน ฝั่งนี้เป็นปลูกไว้ก่อนแล้วนี่ มีบ่อด้วยนะครับ บ่อของคุณยายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อู้ ต้นนี้แตง แตง ขยันเสียยาย สวัสดีครับยายครับ โอ้ ปลูกเฮ็ดจังได๋ เฮ็ดผู้เดียวบ่ครับนี่
เฮ็ดกับตา ตาแล้วไปขนเฟืองให้งัว
โอ้ อายุเท่าไหร่คือจังเฮ็ดสวนได้ดีคักแท้ อายุเท่าไหร่ครับ
ตาลาวได้ 67 ยายได้ 64
โอ้ ลื่นกันบ่จักปีตัวนี้ <laughs> โอ้ ปลูกบักแตงอันนี้เนาะ
อันนี้ปลูกแตงค้าง
เฮาใส่รถไถบ่ครับ พรวนหรือว่า
ไถน้อย
บ่ อันคุณตาเฮ็ดเองเลย
คุณตาเฮ็ดเอง
บ่ โอ้ อันนี้ก็ถั่ว
ถั่ว
วันนี้ปลูก วันนี้เอาไปส่งขายอยู่ไสครับ
อยู่ตลาดบึงบูร
โอ้ ตลาดบึงบูรนะครับนี่ โอ้ นี่ มันจักเดือน 2 เดือนเลยเนาะถั่ว
ถั่วคันมันเต็มที่ก็มันงามก็ 45 มื้อก็ได้เก็บ
45 มื้อก็ โอ้ เดือนกว่า เดือน 10 กว่ามื้อครับ โอ้ สุดยอดเลย นู่น อันนั้นปลูกไว้แล้วครับนู่น
ตัวนั้นปลูก มันปลูกได้เก็บ 2 เดือนล่ะ สิได้
โอ้ มาขาย ผมเห็นอยู่ ผมขับรถผ่าน ผ่านไปทางนี้นะ
เก็บตั้งแต่อันเดือนพฤศจิกา วันที่ 1 พฤศจิกาเริ่มเก็บมา
โอ้ มีรายได้ซุมื้อติเนาะ
ก็ได้อยู่
บ่
ได้พอได้ใช้
ครับ โอ้
พอได้ซอยงานเพิ่น
บ่ หมุนเวียนนี่ก็ได้หลายพัน เป็นหมื่นอยู่เด้เนาะ หลักหมื่นเด้
ได้หลาย ได้หลายเติบอยู่
บ่
พอได้ใช้ค่ากลุ่มชาวไร่ชาวนา ค่าคนตาย ค่าซอยงานเพิ่นนั่นล่ะ
เป็นจอบไปเนาะ หลังจากเฮ็ดงานแล้ว ไอ้ หลังจากเฮ็ดนาแล้ว
ตัวนี้เฮ็ดนาแล้ว
โอ้
ตัวนั้นปลูกตั้งแต่เดือนตุลาของตัวนี้
บ่ บักโมก็แม่นบ่ ส่งพุ้นเบิด ส่งบึงบูรเบิดเลย
เออ บักโมมันขายบ่ยากดอก
มันของกินง่ายเนาะ โอ้ แต่พวกบักแตงบักถั่วนี่เฮาจะส่งตลาดบึงบูร
ถั่วเพิ่นส่งตลาดบึงบูร
พุ้นมันแก้วก็มีนะครับเนาะ
เออ มันแก้วก็มี
ประมาณ โอ้ เป็นไร่หนึ่งวันนี่ครับ ไร่กว่า
สิบ่ไร่บ่ฮู้คือกัน
เออ <laughs> ปลูกในโหลงเลยครับ ปลูกเป็นหน้าโหลงเลย โอ้
เกี่ยวข้าวแล้วก็เลยว่ามีเวียกเลี้ยงงัวก็เลย ครับ ย้ายก็เลย แล้วพาให้ตาเฮ็ด
น้ำเฮาใส่หยัง น้ำใส่น้ำ
เจาะน้ำบาดาลแล้วก็สูบขึ้นมาใส่สระ โอ้ ก็ได้ขึ้นจากสระขึ้นมาหด
ครับ สระก็หม่มอยู่เนาะ
หม่มอยู่ เพราะว่าเฮาได้น้ำขึ้นมาใส่
ได้เลี้ยงปลาบ่ครับอยู่หั่น
ปลาธรรมชาตินี่แหละ
โอ้ โอ้ แน่นอนเลย คุณยายเฮ็ดแบบนี้ ต่อไปจักหน่อยนี่ก็จะขึ้นพึบเลยติเนาะ
แป๊กแล้ว คันมันขึ้นค้างให้ก็สิได้ขายล่ะ
ค้างนี่เฮาเฮ็ดเอาแบบนี้บ่ ซื้อเอาตะข่ายนี่บ่มาเฮ็ด
เออ ตะข่ายตัวนั้นสิเอาไม้ใส่เอาเพราะว่าปลูกสองแถว
โอ้ หาเอาเหง้าเสียว ต้นเสียวต้นหยังมาเฮ็ดให้เป็นค้างเลย
สิให้มันขึ้นไปในไม้นี่ล่ะ มัน
ธรรมชาติแท้
ปลูกสองต้น ปลูกไปสองแถว มันขึ้นยากเลยเอามาใส่
โอ้ ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ บ้านหนองคูนะครับ ตำบลเปาะ บึงบูรนะครับ ยายสุดยอดเลยครับ ปลูกขยันเนี่ย 60 กว่าปีนะครับ ปลูกพืช เดี๋ยวผมขออนุญาตไปชมก่อนนะครับเด้อ ครับ
จั่งใด๋คืองาม
คืองามแท้เนาะ ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกมันก็ มันสิขึ้นค้าง เดี๋ยวเห็นเป็นหน่วยก็เลยปุ๋ยเคมีมา
ครับ เร่งโดยเคมี ครับผม โอ้ วันนี้บักถั่วเพิ่นกำลังงามเลยครับ เพิ่นใส่สายยางเลยเนาะ ลาก หรือว่าท่อครับ
สายยางนั่น ลากเอา
โอ้ ใส่สายยางลากนะครับ เพิ่นระบบน้ำเพิ่นได้แล้วนะครับนี่
เพราะว่ามันบ่มีทุนสิลงทุนหลายกว่านี้มันก็บ่มี ก็ลองๆ ซื่อๆ ดอก
ครับ อันนี้เฮ็ดนาไปนำ เลี้ยงงัวไปนำ แล้วก็ปลูกผัก พอได้ใช้เนาะแต่ละปีเนาะ
ก็พอได้ใช้
หมุนเวียนไป
หมุนเวียนไป
เฮ็ดไหวก็เฮ็ดเนาะเนาะ
ก็เฮ็ดไปซั่นติ
วันนี้นาฤดูหน้าร้อนก็พักแล้วเนาะ นะครับ คุณยายกำลัง
เดือน 6 เดือน 7
ครับ คุณยายกำลังขุดเอาหญ้านะครับนี่ เอาหญ้าออกครับ วิถีชีวิตอาชีพเนาะครับ อาชีพที่เป็นรายได้เสริมจากการทำนานะครับ
ค่ะ แต่ลูกหลายเพิ่นก็ภาระเพิ่นก็หลาย
ซุมื้อมันภาระหลายโพด ของก็แพงขึ้น ต่างคนก็ต่างต้องใช้ชีวิตเนาะครับ คุณยายครับ
เพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นมีลูก ครับ มีเต้าก็เฮ็ดไป
เพิ่นก็มีภาระแล้ว ส่งลูกเรียนต่อไปอีก
ของลูกของบ้านของรถ
เออ ทุกคน ทุกคน บ่แม่นว่าแต่ว่ายายดอกครับ ครับ
เฮ็ดไป
ครับ นี่เพิ่นใส่
มันเหลือบากว่าแรงยายก็จั่งได้ขอลูก
เออ ตัวนั้นก็ถึงจุดหนึ่งก่อน แต่ตัวนี้เฮาเฮ็ดไว้ก็ได้ใช้ซอยงานเพิ่นนี่นะ ฌาปนกิจเนาะ
โอ้ย เป็นงานเหลือตอนนี้ ทอดลงเว้นนี่ก็ทอดผับ ทอดเพิ่นเอาถาอะไรก็คนใต้ตีนอีก
โอ้ นั่นติ มันออกไปจังซั่นติ งานหนึ่งก็เกือบพันเลยเนาะยายเนาะครับ
พัน
ให้แม่นแก่นๆ กันแฮงก็ได้ซอยหลายอยู่ครับ โอ้ แถวนี้เพิ่นเกษตรนะครับเด้อ เพิ่นเฮ็ดเกษตรแบบนี้แหละครับ ก็ผมก็บันทึกคลิปก็อยากให้เป็นแบบเนาะ สำหรับใครที่อยู่บ้านนะครับ ไว้ต้อง ใครแม่นขยันบ่อดตายเนาะยายครับ พอได้กินเลยว่าบ่ต้องไปถ่า แต่ว่าบ่มีแนวเฮ็ด นี่ เบิ่งตัวอย่างเด้อครับเด้อ ครับ เบิ่งตัวอย่างเพิ่นแบบเรื่องราวการถ่ายทอด ก็
ตื่นมาตี 2 ตี 3 แล้วก็ออกมาเก็บถั่วไปส่งเลยค่ะ
โอ้ เพิ่นตื่นเอาแบบนี้แล้วบ่ ตื่นคือเขากรีดยางเลยตัวนี้ ตี 2 ตี 3 เลย
ตี 3 สิ
มันยามบักถั่วเนาะ
เออ
โอ้
บ่ทัน
พอโอนสิบ่ทันเนาะ
แม่ค้าเพิ่นก็ส่งแต่เช้า
วันนี้เฮาส่งแบบนี้มันสดเด้ เฮาเก็บแบบนี้ไหม ยามเช้าไป
เก็บซุมื้อเลย
แพ็คมัดใส่ถุงไปส่งเลย
เก็บเป็นกำเป็นกำไปส่งเลย
โอ้ บัดพอสิจำได้บ่ว่าเช้าหนึ่งนี่เฮาได้ประมาณอย่าง คันอย่างจำได้นี่เท่าไหร่ครับประมาณ
โอ้ย ก็เขามาดอกให้แท้ก็มื้อละ 1,000 กว่าบาทก็ได้ มื้อละ 600-700 บ่ขาด
โอ้ สบายเลย ได้ต่อเนื่องเลย เป็น
ได้ซุมื้อ
โอ้ย เรียกว่าเงินแสน
แต่มันเป็นหน่วยให้ที่ดีก็ ก็นี่เก็บ 2 เดือน
ครับ
เขาก็สิได้ค่ะ
ครับ ก็เป็น
เสาร์ได้ 200 ว่าเสาร์เก็บมาข้าง
ครับ
กิน
โอ้ พอได้กินเนาะ
มันยายมันไม่ที่ปลูกหลายนำเพิ่น
โอ้ ครับผม โอ้ ครับ นี่คือ
ปลูกหลายเพิ่นก็ได้คือว่า
โอ้ มันบ่ระบบน้ำยายดีนะ ไผบ่กล้าลงทุนก็ลองเบิ่งเด้อครับนี่ มันมีไฟฟ้ามาถึงเนาะ ของยายได้โอกาสอยู่ ได้ดีอยู่ ได้จังหวะดี ไฟฟ้า แล้วก็อยู่ใกล้ถนนนะครับ
ใส่เดี๋ยว
ออกมานามาไฮ่ก็ง่าย จากนี้ไปบ้านก็บ่ไกลเนาะครับเนาะ
ใกล้ๆ นี่
ประมาณ 200-300 เมตร มาเฮ็ดสวนอยู่ข้างๆ ทุ่งนานี่นะครับ
ก็หลานมันเฮ็ดของงัวอยู่นี่
โอ้ นี่ก็เครือญาติตัวนี้ ฟาร์มงัวใหญ่ตัวนี้อยู่นี่ ครับ เอา เดี๋ยวผมขอชมสวนคุณยายนะครับ ตรงนู้นแตงโมนะครับนู่น ครับ โอ้ วันละ 2,000 ก็เคยมีนะ คุณยายตะโกนบอกมานะครับ โอ้ 2,000 ก็เคยได้นะ ครับ นี่คือแตงโมนะครับนี่ ครับผม แตงโมนี่ได้อายุเท่าไหร่แล้วครับยายครับ โอ้ เดือนหนึ่งละตัวนี่ 1 เดือนนะครับ แตงโมนะครับนี่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ อีก 1 เดือน ก็จะได้กินแตงโมนะครับนี่ ประมาณ 2 เดือนนะครับ ประมาณ 60 กว่าวันก็จะได้เก็บนะครับ นี่ผ่านมาแล้ว 30 วันนะครับนี่ 65 วันประมาณนี้นะครับ แตงโมคุณยายบอกนะครับ เมืองสวนบ้านหนองคูนะครับนี่ โอ้ มันเทศนะครับ นี่คือมันเทศ ประมาณไร่หนึ่งนะครับ สวัสดีคุณตานะครับ นี่คือของคนปลูกนี่ครับ คนปลูกนะครับ 67 ปีนะคุณตาเนาะ โอ้ เป็นจังไดคือจังเฮ็ดได้งามแท้ครับ
เฮ็ดไปที่พอได้ใช้
บ่ พอได้ใช้เลย
ครับ
บ่แม่นตกเกือบ 800,000 พุ้นบ่ปีหนึ่ง
บ่ บ่ถึง
บ่
อย่างใดก็บ่เกิน มันปลูกตัวนี้มันได้อยู่ดอก 20,000
สามแถวนี่บ่ 20,000
สี่
โอ้ สี่แถวนี่ โอ้ ก็ถือว่ามีเงินใส่หมุนเวียนต่อจาก เผลอๆ ก็สิดีกว่าเฮ็ดนาได้กำไรมันเนาะ ครับ โอ้ ถึงไร่บ่คุณตานี่
นี่บ่ปลูกเบิดถึงอยู่
ครับ ก็ไร่หนึ่งเนาะนี่เนาะ รวมเบิดมาแต่ว่าปลูกผสมผสานนะ
ครับ มันหลายอย่างนะ ตัวนั้นก็มันแก้ว ตัวนี้ก็บักแตงโม ตัวนี้บักถั่ว
ครับ
ตัวนี้บักแตง แตงข้าง
ครับ หลากหลายแฮง ครับ แล้วก็เฮ็ดได้วางระบบน้ำเนาะ ใส่สายยางนี่เนาะ
ครับ
โอ้ คุณตาเจาะน้ำจักบาทครับ ตอนที่ลงทุนนั่นน่ะ
มันบ่เป็นหมื่นกว่าบาทเจาะน้ำ
บ่ ใส่ซับเมอร์ดึงตรงเลยบ่
ครับ
โอ้ ดึงเข้ามาสานี่เนาะ
เข้ามาสาครับ
โอ้ ครับผม สุดยอดเลยครับคุณตา เฮ็ดมาจักปีแล้วครับนี่
ก็ได้เฮ็ดได้ปีกาย
ปีกายก็เห็นเงินเลย
ครับ
เนี่ย โห คือจังคักแท้ โอ้ ว่าแต่เฮ็ดมาโดนแล้ว
บ่
แต่ก็ถือว่าผ่านเลยเนาะ
ครับ พอได้ใช้อยู่
โอ้ นี่ครับ ไม่ ก็ถือว่า 1 ปี
ครับ
1 ปีที่ทำสวน
เพราะว่าท่อเมนมันน้อยกว่าสิไปเปลี่ยนใหม่อยู่
สายยางนี่บ่ครับ
บ่ ท่อพัทลอน
โอ้ วางท่อไว้เป็นสปริงเกอร์เหรอครับ
ครับ
เป็นสปริงเกอร์
แต่ว่าท่อมันน้อย มันจ่ายน้ำบ่แฮง
โอ้ ว่าสิวางท่อใหม่อยู่
สิเอาท่อใหม่มา
ครับ
ท่อให้มันใหญ่กว่านี้
ครับผม ใส่รถไถหน่อยก็ไถเอง
เอารถไถหน่อยไถแล้วก็เอารถใหญ่มาปั่น
โอ้ ครับผม
ปั่นแล้วก็เหนี่ยวร่องมันนั่นน่ะ เหนี่ยวร่องต้นมันบ่ได้ปลูก
ครับผม ครับ
มันในบักแตงเบิดก่อน
ใส่ทุนนี่ก็สิหลักหมื่นตัวเนาะ เฉพาะเจาะน้ำแล้วก็ใส่
ประมาณ ถึงอุปกรณ์หยังประมาณหมื่นกว่าบาทนี่
โอ้ ส่ำนี่ก็ นี่ลงทุนแค่หมื่นได้ครับ หลักหมื่นนะครับ แต่ว่าผลผลิตที่ได้ก็คือว่าได้หลายหมื่นอยู่
แต่ว่าคันเอา เขามาเก็บเทื่อละเทื่อก็พู้นแหล้ว รถสุกพุ้นติ
ครับ ก็เอาไปขายในตลาด
ครับ
ทางว่าลูกอ่อนมาเก็บตี 1 ตี 2 ลูก มาเก็บบักถั่ว ตี 1 ตี 2 ทันไหมคะ
ครับ
โอ้
เช้าอย่ามาทันไหมคะ
ตี 1 ตี 2
แน่นอนเลยครับ คุณตา นี่คุณตาคือสิคิดว่าเฒ่าเร็วโพดเนาะ
ครับ
<laughs> ผมคิดว่าน่าคือว่า
แต่ว่าอีก 2 ปี 3 ปีไปนี่ลูกมันสิมาเฮ็ดดอกคือ
เขาย้านเมื่อย
ครับ
แต่ก็เฮ็ดไหวเนาะ
ก็ขอเฮ็ดไปล่ะ คันเฮ็ดได้ก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ก็
เฮ็ดเฮาก็ย่อขนาดลง คันมันเมื่อยเนาะ
ก็เอา บ่ต้องเอาหลาย
ครับผม เอาเท่าเขาทำไหว เป็นการบริหารกายไปเพราะว่าคันแม่นเฮาอยู่ซื่อๆ
ครับ
มันก็สิบ่ได้เด้ คนเคยเฮ็ดเนาะ
ครับ ครับ
ผมว่า โอ้ เข้าปีที่ 2 แต่ก็ถือว่า นี่ล่ะ ไผว่าบ่มีงาน บ่มีแนวเฮ็ดบ้านเฮา
ครับ
ก็อยากให้เพิ่นเบิ่งแบบนี้นะ เบิ่งแบบคุณตา
คันตัวนี้มันออกเป็น คันมันได้ผลปุ๊บ ปีหน้าสิขยายออกในตัวนี้
โอ้ ถ้าว่ามันคือเนาะ พวกแตงโมนี่บ่ครับพวกปลูก
ครับ
แต่ว่าหลักๆ เฮาแต่กี้ปลูกถั่ว
ปลูกถั่ว
โอ้
ตัวนี้เป็นอาชีพเลยเหรอนี่
สุถั่วนี่ ตัวที่พืชยืน ตัวยืนเลย ตัวหลักของเฮาเลย แล้วพันธุ์หยังครับที่ปลูกถั่วนี่ครับ
มันลำน้ำพอง
ลำน้ำพอง คุณภาพมันจะเป็นแบบใดครับ ลำน้ำพอง
โอ้ มันหน่วยยาว มันหวานกรอบ
บ่ แล้วเฮาไปหาซื้อพันธุ์อยู่ไสครับ
พันธุ์มันต้องไปหากับร้านเกษตร
โอ้ เกษตร ในร้านใหญ่ๆ เนี่ยเนาะ
แถวนี้มันบ่ค่อยมีดอก
ครับ ร้านใหญ่ๆ เนี่ย โอ้ พันธุ์ลำน้ำพอง
ลำน้ำพอง เป็น คันมีก็คือมีแบบเป็นซอง มันบ่พอ
เป็นที่ต้องการของตลาดเลย ครับ คันพันธุ์นี่เขามักบ่
ครับ เขามัก
ความพิเศษคือยาว
แต่ว่าคันแม่นหน่วยเขียวๆ นี่เขาบอกมัก มันเปียกมันหนา
เฮาต้องเอาขาว
เออ เปียก คันแม่นหน่วยขาวๆ ยาวๆ นี่
โอ้
มันได้ประมาณออกใหม่นี่มันสิได้อยู่ 60 เซน
โอ้
50 60 เซน
ความยาว ความยาว โอ้โห ได้จักซ้ำครับ จักรอบ
นี่เก็บมานี่เดือนที่ 2 สิฮอด 2 เดือน
คือเฉพาะหดน้ำไว้นี่ตั้งแต่เป็นลูกมาก็คือ 2 เดือน คำนวณเงินออกมาแล้วนี่ ปลูกก็บ่ธรรมดาเด้ ทำนาบางเทื่อ 10 กว่าไร่นี่กำไรออกมาก็คือ 2-3 หมื่นเท่านั้นเอง
งานนี่มันบ่ขายเขา มันบ่ได้พอหมื่นดอก
บ่ โอ้ นี่ครับ ขายเขาบ่ได้พอหมื่นเพิ่นว่า
แต่ว่าคันมันต้นนี้มันออกได้ปุ๊บ ต้นนั้นก็ตีไปเลย รถละ 3,000 3,000
โอ้ แตงโมเนาะ
ครับ
รถซุกนี่บ่
บ่ รถไถนา
โอ้ รถเทรลเลอร์ รถไถนาน่ะบ่
เออ
3,000 เลยตีไปเลย
ครับ
โอ้ ครับผม
เขาขายจัก 2 มื้อ 3 มื้อมันก็สิได้ตกเกือบหมื่น
เฮาขายเองแม่นบ่ พี่เห็นไปขายในตามหมู่บ้านนี่บ่ครับ
เออ เฮาไปขายเอง
โอ้
คันให้คนมารับมันก็ให้ถืก
ก็เฮาก็เสียราคาไปอีกตอนนี้เฮาก็ค่อยขายไปเรื่อย
เสียราคา
เฮ็ดเองขายเอง
ครับ
ง่ายดีนะครับคุณตา
แล้วเฮาต้อง
คันปลูกต่อมันต้องอาศัยพักดิน พักดินไว้ก่อน ครับ
พักดินแต่อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์
ครับ ครับ โอ้ โชคดีเนาะ เพิ่น
มันก็หมุนเวียนกันขึ้นเลย
หมุนเวียน คือว่าเฮาเบิดซ้ำนี่ก็เก็บรุ่นใหม่
ก็ต้นนี้ขึ้นมาพี้
เงินใส่เฮาก็พอได้ซอยงาน คือยายว่า
ครับ
ซอยงานซอยการ แล้วก็ได้ใส่นำ
ครับ
ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
ครับ
เอาไปแลกหมูแลกเป็ดแลกไก่เพิ่น
ครับ
นี่นะครับ คือบ่อนี่นะครับ สระบ้านเฮาล่ะครับ ที่ว่าเพิ่นขุดไว้ แล้วก็ปั่นน้ำบาดาลใส่ครับนี่ นี่ครับ คุณตากับคุณยายเฮ็ดนี่ครับ
นี่ดิ น่ะ นี่มันลงไปประมาณ 45 เมตร
อุ้ยน้ำออกเร็วตัวนี้
มันบ่ค่อยเค็มเลย มันจืด
โอ้
กินได้เลยล่ะ
ครับ โอ้ น้ำดี
ออกแล้วพุ้น
โอ้ น้ำดีนะครับ น้ำบาดาลแบบว่าตื้นนะครับ อยู่ตื้นนะครับ
บ่เค็มบ่หยังนะ
ไม่กร่อยนะครับ ไม่เค็มนะครับ โอ้ นี่นะครับ บ่อ ปั่นน้ำใส่ นู่นนู่นนะครับ น้ำออกแล้วครับนู่น โอ้
มันพักก่อน
ครับ
ตัวพักน้ำมัน
นู่นนู่นครับ พักน้ำไว้
คืนหนึ่งหรือสองคืน เขาจะค่อยปล่อยออก
โอ้
มันพักก่อน
ครับ
มันได้ก็โตเข้าไป 200 กรัม 300 กรัม
โอ้ แต่ว่าบ่ได้จ้างคนเก็บได๋ เก็บเองเลย
ไปไฟเก็บกับยายนี่แหละ
โอ้ แน่นอนอีก
เดี๋ยวไปมาทุบใส่กระสอบ เฮ็ดให้สะอาดแล้ว ตลาด
ครับ
เฮ็ดให้เรียบร้อย
สะอาดแล้วก็มักของสะอาดเด้ คนเมือง มันขายก็ไปขายต่อ
มันอันนี้ปล่อยบ่ได้เลย แต่ว่าคันวิดคืนหนึ่งไป คันบ่เก็บนี่ เสียเลยเด้
มันบวบเลย
เออ มันใหญ่แฮง
ใหญ่ มันใหญ่เร็ว
ใหญ่เร็ว
โอ้ พันลำน้ำพองนี่บ่ธรรมดาเนาะ
มันสิเสียเลย
ต้องทันเงินนำ ทันเวลานำ ยามเฮาเฮ็ด
ครับ ตัวนี้มันถือว่ามันบ่ค่อย อันนี้ก็มันสิเบิดเวลามันแล้ว
เบิดซ้ำมัน
เบิดซ้ำ
ตีนหมีตัวนี้
ตีนหมีเอาไปดอง
ครับ โอ้ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณตาคุณยายมาให้ความรู้ แล้วก็ได้เห็นรูปแบบการทำสวนที่เสริมรายได้ต่อปีเนาะเสริมรายได้ต่อปีในการ
ครับ นี่คันตัวนี้มันออกก็มันก็สิหลายกว่าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันห้าแถว
ครับ
ตัวนี้สี่แถว
ครับ เสริมรายได้ในการทำเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณตามากครับผมครับ ขอบคุณครับ ครับ